เมื่อต่อกับตัวโคม พอเราต่อกับตัวโคมปุ๊บ หงายแผงขึ้นโคมไฟจะชาร์จนะครับมีไฟแสดงสถานะ คลิปนี้เราจะมาดูตัวโคมไฟโซลาร์เซลล์แบบ hibay รุ่น ST-600 ตัวนี้นะครับรุ่นนี้ร้านอื่นจะไปเหมาว่าเป็นขนาด 1,000 วัตต์ 1,200 วัตต์นะครับให้เรารู้ว่าตัวนี้เรียกว่า ST-600 นะครับเมื่อเราสั่งมาสิ่งที่เราได้คือตัวโคมตัวแผงนะครับ ขาตั้งตัวนี้ขาตั้งแผงนะครับ ตัวหูแขวนตัวโคม hibay ตัวนี้นะครับตัวนี้ รีโมทแล้วก็ชุดพุกชุดน็อตแล้วก็แบตเตอรี่ อุปกรณ์มีเท่านี้เลยนะครับ สายจากแผงตัวนี้ ยาว 4.2 เมตรนะครับเมื่อต่อกับตัวโคม พอเราต่อกับตัวโคมปุ๊บ หงายแผงขึ้นโคมไฟจะชาร์จนะครับมีไฟแสดงสถานะกระพริบอยู่ พอเราคว่ำแผงผมคว่ำแผงเพื่อให้แสงไม่ผ่าน ไฟจะติดเองอัตโนมัตินะครับทดสอบรีโมทนะครับเมื่อเราใส่ถ่านลงไปแล้วกดปุ่ม off ไฟต้องดับ ไฟต้องดับนะครับตอนนี้ระบบ โคมไฟใช้งานได้แล้วเสียบสายใช้งานได้นะครับเราจะมาดูสายต่อกัน คนที่บอกว่า จะใช้สายต่อจะใช้ยังไงนะครับเมื่อเราสั่งสายต่อมานะครับสายต่อทางร้านเรา ต่อกันได้พอดีไม่ต้องตัดต่อสายนะครับตัวนี้เป็นสายต่อ10 เมตรเรามี10 เมตรกับ5 เมตรนะครับตอนนี้จะลองสายต่อ10 เมตรให้ดูว่าใช้งานได้ไหมนะครับวางให้เห็นเลยนะว่าสายต่อวางอยู่ตรงนี้ เอาสายต่อปลายด้านหนึ่งมาต่อกับสายจากแผง นะครับ ปลายด้านหนึ่งมาเสียบเข้ากับตัวโคม ตอนนี้ ต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วสายต่อ10 เมตรบวกสายของตัวโคมอีก 4.2 เมตร จะรวมกันได้ประมาณ14 เมตรนะครับ เราจะหงายแผงให้เห็นดูว่าในลักษณะห้องตอนนี้ที่เป็นแสงไฟธรรมดาเนี่ยโคมชาร์จไหมถ้าโคมชาร์จอยู่กลางแดดก็ชาร์จเหมือนกันนะครับดูว่าเราต่อสายแล้วเนี่ย ไฟใช้งานได้ไหมนะครับ หงายแผงขึ้นมานะครับ ตัวโคมไฟแสดงสถานะกระพริบแล้วแสดงว่ามีการชาร์จสายต่อเราใช้งานได้นะครับเมื่อเราคว่ำแผงหรือถึงตอนกลางคืนแสงไม่มีแล้วเนี่ยไฟต้องติดอัตโนมัติ นะไฟติดอัตโนมัตินะครับตอนนี้ โคมไฟใช้งานได้นะครับก็ทดสอบให้ดูว่าการที่เราจะใช้สายต่อกับโคมไฟโซลาร์เซลล์ก็ใช้งานได้นะครับแค่มีสายต่อที่มีแจ็คขนาดเท่ากันเราก็ไม่ต้องตัดต่อสายแล้วก็ใช้งานได้นะครับตัวโคมไฟ hibay ST-600 นะครับตัวนี้ บางร้านก็บอกว่า 1,000 วัตต์ บางร้านก็บอก 1,200 วัตต์ ให้จำไว้ว่าง่ายว่ามันเรียกว่า ST-600 ตัวนี้ ขนาดของแผงนะครับ ขนาดของแผงผมหงายแผงให้ดู ขนาดของแผง ความยาวนะครับ 45 เซนติเมตร ความกว้าง 35 เซนติเมตร ดังนั้นมันไม่ใช่แผงขนาดเล็กนะครับ มันใส่ไปในกล่องโคมเล็กๆไม่ได้ แผงมันขนาดนี้นะครับ ตัวโคมความกว้างของจานนะครับ ความกว้างของจานวัดแล้ว 35 เซนนะครับ ก็มีขนาดใหญ่มากเทียบกับตัวผมนี่ นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ตัวโคมไฟ hibay ST-600 นะครับสำหรับคนสนใจ ทักไลน์สั่งได้ ขอบคุณครับ